กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้วนกลับมาบ้านดงมะเงี้ยวอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็คือมี ทางเจ้าอ้ายเพิ่นผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่ามี ครอบครัวหนึ่งหั้นแหละว่าง่ายเนาะก็มีลูกน้อยคนหนึ่ง เพิ่นมาขออาศัยกระต๊อบน้อยเขาอยู่นี่มาแต่สวนอ้อยสวนมันพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นบ่มีหม่องอยู่ที่พักอาศัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาขอ อาศัยเขาอยู่นี่แหละพี่น้อง พอเตียงก็ไปเสาะถามเบิ่งเบิดเลยเนาะก็เพิ่นก็ว่า เป็นความจริงพี่น้องแต่บ่เตียงสิเข้าไป ถามเบิ่งเจ้าตัวเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
กำลังป้อนข้าวลูก
ป้อนข้าวลูก โดยกินข้าวกับหยัง
มกหน่อไม้
กินข้าวกับหมกหน่อไม้
โดยกินข้าวกับหมกหน่อไม้
อ๋อเจ้าชื่อหยังฮะ
ชื่อกล้วย
ชื่อกล้วยอายุจักปีละ
โดย 20 ปลายนี่แหละ
โอ้สบายปลายจักปี
23 ปี
3 ปีโอ้
แม่น
โดย เอาคือว่าอันเจ้าบ่มีหยังสิดีบ่หรือว่าจังได
บ่มีหยังมาอาศัยอยู่นำเพิ่น มาอยู่นำป้า
คนเจ้าคนบ้านดงเงี้ยวนี่บ่
ข้อยน่ะคนบ้านหนองปากซ่องแต่ว่าเอาผัวอยู่บ้านจำโพง
เป็นจังไดคือได้มาอยู่บ้านดงเงี้ยวซะบัดนี้
มันบ่มีหยังนี่แหละไปนำลูกนำผัวบ่มีพี่มีน้องแหละไปนำแบบนี้แหละ
ผัวเจ้าไปไสซะบัดนี้
ไปหาหน่อไม้แลกข้าวนี่แหละ
โดย
บ่มีข้าวกิน
อัน นั้นทั้งผัวทั้งลูกทั้งผัวเจ้าบ่มีบ่ซะ
ผัวก็บ่มีอาศัยอยู่นำพี่นำน้องนำดินเพิ่นแบบนี้แหละ
ดินดอนตอนหญ้า
อยู่นำเพิ่นไป
โดย
อันนี้ก็อยู่นำป้า
ป้าบ่
ป้าแบบห่างๆนะพี่น้องทางผัว
ป้าห่างๆมาอยู่นำญาติพี่น้องทั้งผัวบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ
เพิ่นก็ เพิ่นว่าสิเฮ็ดเรือนไผ่อันนี้แหละขออยู่นำเพิ่น เพิ่นให้อยู่
ตะกี้เจ้าไปอยู่ไสซะ
ไปเผาไปอยู่สวนอ้อย
สวนอ้อยใส่
ตัดอ้อยนำเพิ่นอยู่เด็กแถวแกงแฮดนี่นะ
บ้านเกียงเฮดโรงงานน้ำตาลนี่บ่
แม่น
โอ
เพิ่นให้วันหนึ่ง35,000
้ บัดนี้เป็นได้คือได้มาออกมา
อ้อยมันสูงแล้วหญ้าเพิ่นบ่ได้ให้ตัดเลย
ก็บ่มีแนวเฮ็ดบัดนี้
โดยแม่นแหละ
โอ้ แต่กินรสกินรสนะป้อนรสกินรสข้าวนะ ไม่ยังได้ยังกินชูลูกกิน
มกหน่อไม้บ่มีหยัง
หมกหน่อไม้กับไม่ยัง
ซุปหน่อไม้อันนี้ก็
<laughs> มีแต่หน่อไม้
หน่อไม้
หมกหน่อไม้ซุปหน่อไม้ป้า
แม่น บ่มีหยังกิน
แซ่บบ่ล่ะซื้อหยังอีกล่ะ
มีนา
มีนาจักปีละ
3 ปี
3 ปีบ่นี่
แม่น
โอ
โอ้ย้
โดย
เป็นคันลูกกะ
กินล่ะกิน
กิน ลูกก็เป็นตุ่มเป็นคัน
ออกมาแต่หึงแล้วมาอยู่นี่
ยุง ได้10ปลายมื้อเนี่ยอ้อยยาวแล้วเพิ่นให้ออกเพิ่นบ่มีเวียกให้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็บ่มีแนวจ้างนี่ อิ่มแล้ว เมียนเนาะ
กินแล้วล่ะกินแล้ว
อาย
อายบ่
แต่กินเอง
ให้เพิ่นกินเองเนาะเพิ่นก็อายเพิ่นลูกเพิ่นก็ได้ กินมาละ
กินลูก กินไหม ข้าวก็อยู่ทั่วลูก เอาให้เพิ่นกินบ่เพิ่นบ่กินแล้วลูกเอ้ย
ให้ระบ้าวกินบ่ระบ้าวกินข้าวมาแล้วระบ้าวกินแล้วก็มา กินแล้วโตฮะ
เป็นตุ่มยุงกิน ถั่วหมดกระโต
โดย
บ่มีมุ้ง
มุ้งก็บ่ได้มีบ่เด้อ
บ่มี นอนไปแบบนี้แหละ
ไปอยู่สวนอ้อยก็บ่ได้เงินติดออกมาบ่
ไปอยู่กับบ่ได้โดนช่วงเพิ่นปลูกอ้อยนี่นะ
อ๋อ
มาแต่บ้านผัวมันไปไสบ่ได้โควิดนี่แหละ แต่เก่าก็อยู่น้ำลุงเห็นไร่เห็นนากินไปวันๆซื่อๆบ่ใช่ บัดนี้เพิ่น บ่กุ้มแล้วเพิ่นก็ให้ไปอยู่บ่อนใหม่
ผัวเจ้าคนบ้านใดนะเจ้า
ครัวบ้านชุมโฮง
สมโฮงไกลบ่
แม่นทางนากุจารผู้ทางอัชพรไปพู้น
อ๋อ
อย่าได้ลูกบ่เตะบ่เตะบ่เตะ
แล้วบัดนี้มีพี่น้องอยู่นี่บ่
บ่มีมานำผัวซื่อๆแม่นพี่น้องผัวป้า
บ่พี่น้องผัวบ่ที่เจ้ามาอยู่นี่ อ๋อ แล้วบัดทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าบ่ได้มีบ่
แม่ข้อยคนไทย
ฮะ
คนไทยข้อยก็อยาก
แม่คนไทย
แม่น บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
เอ้า บัดเจ้าคือได้มาอยู่ลาวซะ
พ่อคนลาว
พ่อคนลาวแม่คนไทย
แม่นแต่เพิ่นได้ปะแล้วเพิ่นมาส่งให้อยู่นำย่า อยู่นำแม่พ่อก็ ไปทางไผทางมันเพิ่นก็ไปบ่ได้ติดต่อหยังเพิ่น
บ่ได้เห็นกันเลยบ่แต่น้อยผมบ่
บ่ตั้งแต่2 เดือนข้อยได้2 เดือนเพิ่นมาส่ง
อ๋อแสดงว่านี่แบบจำฮอดหน้าแม่บ่ได้เลยเนาะ
บ่
โอ้
บ่ฮู้สินำเพิ่นแนวใดบ่มีเงินมีคำนำเพิ่น
เป็นคนจังหวัดใดแม่
คนกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพมหานครเลย
โดย
ชื่อหยังจำชื่อเพิ่นได้บ่เทื่อเพิ่นเบิ่งอยู่
แอนปองประสม
ชื่อหยังนะ
แอนปองประสม
แอนปองประสมอ๋อเนาะพี่น้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ ลูกชื่อหยังนะ เจ้าน่ะ
ชื่อกล้วย
เอ้ยกล้วยกล้วยชื่อแท้นี่บ่
กล้วยปองประสมคือกัน
กล้วยปองประสมคือกันนามสกุลอันเดียวกัน
คันแม่นชื่ออยู่พุ่นค่ะกล้วยปองประสม เกิดอยู่ไทยโอ้ยโอ้ยบ่เฮ็ดลูก บ่งามลูกบ่เฮ็ด
โดย
แม่ก็บ่เคยเห็นกันจักเทื่อก็ คิดอยู่ตลอดหั้นแหละตัวเองก็บ่มีไผแบบนี้แหละอ้าย
อันเจ้าน่ะเกิดอยู่ไสอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยอยู่ฝั่งไทยพู้
อยู่ไทยอยู่ฝั่งไทยแม่น
อ๋อ
เกิดอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
โรงพยาบาลจุฬาอีกโอ
แม่น้
พ่อพี่น้อง เนาะ
บ่มี
โอ้ไปเกิดอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
บ่เฮ็ด
อยู่กรุงเทพมหานครพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าแล้วกันเนาะ อย่าดื้อเด้อนางเด้อ ตำรวจจับเด้ออย่าดื้อเด้
บ่ดื้อลูก
ดื้อขนาดลูกก็ได้
บ่เฮ็ดลูก
อย่าปาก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  อย่าดื้อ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 
เป็นไห้ได้หั่นน่ะ
อย่าดื้อเด้เพิ่นจับได้ หากก็ได้ลูกคนเดียวนี่บ่เจ้านะ
แม่น
โอ
คนเดียว
้
ข้อยก็แต่เก่าก็อยู่นำย่าย่าเสียแล้วก็ บ่มีบ่อนไปแล้วก็เอาลูกเอาผัวไปแบบนี้แหละ พ่อก็เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วเพิ่นปะเพิ่นไปตามเพลงไปตามเพิ่นไปเลยบ่มีไผ
เอาแสดงว่าเจ้าก็บ่ได้มีพี่มีน้องบ่น่ะ
มีน้าสาวแต่เพิ่นก็บ่มีหยังเพิ่นก็อยู่
ว่าพี่น้องเอ้ยน้อง
บ่มีแต่พี่น้องคนละพ่ออยู่ไทยค่ะทางแม่ค่ะมี
ติดกันนี่นะ
พี่น้องทางพ่อก็ไปไผไปมันหมดเลย พี่น้องทางแม่ชื่อส้มเป็นเอื้อย แต่ก็บ่เคยเห็นกันจักเทื่อดอกได้ยินแต่
อยู่ฝั่งไทยเบิดบ่
แม่นได้ยินแต่พ่อเว้า
อ๋อ
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง
โดย อ๋อเกิดอยู่ไทยพุ่น
แม่น
เพิ่นอยู่นำกันหึงบ่
ก็บ่รู้เพิ่นก็บ่เคยเว้าให้ฟัง
อ๋อ
มีแต่อันนี้ก็ รู้นำปากที่คนไทบ้านเพิ่นเว้าให้ฟังก็ คือว่าแล้วเพิ่นก็บ่อยากสนใจเลยนะ
มีแต่เพิ่นเว้าให้ฟังที่ยังจำบ่ได้เนาะ ได้2 เดือน
แม่น
และพ่อจะว่าเป็นคนเอาเจ้ามาอยู่ฝั่งลาวพี่
พ่อกับแม่เอามาส่งให้ย่า
พ่อกับแม่เอามาส่งให้ย่าเลี้ยง
แม่น
อ๋อ
ได้อายุ 15ปีแล้วย่าเสีย
แล้วบัดนี้แหละ อันย่าเสีย
โดยได้อยู่นำน้าสาว
อ๋อเลยอยู่นำน้าสาว
ไปเรื่อยๆเขาก็บ่ค่อยได้อยู่บ่มี
แล้วพ่อกับแม่เจ้าก็เลิกกันบ่แล้ว
เลิก
อ๋อโดย
กันแต่ยังน้อยๆพู้นแหละ ไปได้นี่ก็ยังบ่ได้เว้า บ่เฮ็ดได้ลูก
เพิ่นเป็นหยังอะนะ
นี่ฮะ
ลูกเจ้า
เป็นตุ่มยุงเป็นแบบแต่ยังน้อยเป็นคอแข็งได้เว้าบ่ทันได้ปานใด
อ๋อ โดย โอ้ลูกเราก็เนาะพี่น้องอึกกระทึกอยู่ กินข้าวบ่อิ่มบ่หรือจั่งใดมากวนเวลาเพิ่นกินข้าวบ่นะ
บ่เพิ่นแนวนี้คนแบบเว้าบ่เป็นน่ะนะมีแต่ใช้อารมณ์เอา
โอ
มีแต่ร้าย้
อ๋อ
มีแต่ว่าร้องเอา
เว้าบ่เป็นแล้วใช้อารมณ์เอา โอ้เนาะพี่น้องแล้วก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ เป็นเชื้อสายไทยเนาะ แม่เพิ่นมีอาชีพหยังอันเพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่บ่
ก็บ่รู้ บ่มีผู้บอก
แต่คนกรุงเทพมหานครเลยเนาะ อ๋อได้ไปคลอดก็คลอดอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ พ่อกับแม่ได้สองคลอดออกมา2 เดือนแล้วก็พ่อกับแม่เพิ่นเอามาฝากไว้นำย่าเนาะ คล้ายๆว่าให้ย่าเลี้ยงเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนั่นแหละตะกี้เนาะ
แม่น
อ๋อแล้วบัดนี้ก็อยู่นำย่า ก็เลยจนใหญ่มาฮอด15 ปีแล้วก็ย่าตายปะ แล้วก็อยู่นำน้าสาว แล้วก็คล้ายๆว่าง่ายก็คือ ใหญ่มากับ หน้าพ่อแม่ก็ พ่อก็เห็นละหองละแหงนะคันสิเว้าน่ะเนาะ
อืม
เพิ่นไปมีเมียใหม่แล้วบ่แม่พ่อเจ้าเดี๋ยวนี้
มีแต่เพิ่นก็ปะแล้วเพิ่นก็บ่มีทุกข์ยากคือกันนี่แหละไปเรื่อยๆพ่อก็เป็น
อื ม
บ่มีบ่อนอยู่แหละพ่อก็ดิ
โดยโดยโดยเพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันอีกเนาะ
แม่นไปอยู่นำเถียงนำนาคนเพิ่นก็ดิบ่มีบ่อนอยู่
อ๋อเอ้าอยู่ทางบ้านอันมูลมังอันทางย่าเจ้าหั้นบ่ได้มีบ่ซะ
บ่มีก็เฮาเป็นรุ่นหลานนะเพิ่นบ่ทันได้ให้บ่มีไผให้พ่อก็บ่มี
อ๋อ
เพิ่นก็บ่มีหั้นนะทุกข์ยากคือกันหั้นแหละ
โดยโดยโดย อืม อืมแต่กี้ก็อยู่นำย่าอันพอมีบ่ให้นาเพิ่นเฮ็ดกินตะกี้
แม่น มีก็เพิ่นปันให้ลูกเพิ่นหมดแหละมันบ่ได้หลายผู้ละไร่สองไร่แบบนั้นนะ
อ๋อ แล้วเจ้าก็บ่ได้เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
เคยไปก็ได้2 เดือนหนึ่งแล้วก็มา
ไปเฮ็ดอยู่ไสเนาะ
เฮ็ดงานบ้านอยู่วัดอรุณ แบบบ่มีไผหั้นนะก็เลยไปอยู่บ่ได้บ่รู้จักไป
วัดอรุณนี่คืออยู่ไส
อรุณอมรินทร์ก็บ่รู้แถวพระราม
อันจังหวัดหยัง
เป็นตัวกรุงเทพเลย
ใน กรุงเทพบ่กรุงเทพมหานครน่ะบ่อ๋อ
แม่น แม่น ใกล้ๆกับศิริราชหั้นแหละ
โอ้โดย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  และไปได้2 เดือนแล้วมา
แม่น
เป็นหยังคือมามันบ่ได้บ่
บ่มีไผอยู่นำบ่รู้ไปบ่รู้เฮ็ดอิหยังแหละจำเป็นมา
อ๋อ
แต่โดนแหละไปก็
โดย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  ก็ไปเจ้าไปกับไผตะกี้
ไปกับพ่อพ่อพาไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำหั้นนะ
เออ
ไปปะอยู่พู้น
เจ้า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  อ๋อท่านี้ก็พ่อก็ไปนำพาไปอ๋อ
แม่น
แล้วไปได้เจ้าไปเฮ็ดงานน่ะได้เงินอยู่บ่
ได้เดือนหนึ่ง5,000
อ๋อได้2 เดือน
แม่น
แล้วมาบัดนี้
โดยมี
ไผมาส่งเจ้า
มารถเหมา
อ๋อ
หลักมา ขวามายังบ่มีบัตรตอนนั้นไปค่ะ
โดยตอนนี้เจ้าก็มีอยู่บ่บัตรประชาชนลาวนี่
บัตรประชาชนลาว
แม่น
มี
มีอ๋อ โดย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  โอ้แล้วก็เนาะเป็นคนลาวเลยแหละสิเว้ากันเนาะ
อืมเป็นคนลาว
เกิดอยู่เพียงฝั่งไทยซื่อๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็
เคยคิดติดตามอยู่อยากนำแต่บ่มีบ่ฮู้นำแม่ก็ดิ เฮาบ่มีเงินนำบ่มี
แม่เจ้าเพิ่นก็สิบ่จะคิดมาหาลูกแน่บ่เนาะหรือจั่งใด
บ่ฮู้จักไผ ก็บ่ฮู้บางเทื่ออยากตามแต่เพิ่นก็อาจสินำบ่ฮู้นำก็มี เพิ่นก็คนไทยเนาะ
เอาใหม่ดูถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่แม่เจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อแอนปองประสม
แอนปองประสงค์
โดยตอนเพิ่นได้ค่ะเพิ่นอายุ25ปี
ก็เพิ่นคลอดลูกนะเนาะ
โดย บ้านน่ะ เลขคือว่า40บ่40/41นี่แหละคือว่าคันสิแม่น
บ้านเลขที่ 40/41
คือสิแม่นนั่น
ฮู้อยู่บ่เขต
บ่ฮู้ตัวนี้อ่าน
อ๋อ
บ่ฮู้ เว้าบ่มีไผบอกปานใดนะ ฮู้จากใบอันปึ้มเหลืองหั้นนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่นำน้าสาวปึ้มเหลืองหั้นกะ
โดย
เพิ่นบ่ให้ เกิดอยู่โรงพยาบาลจุฬา
เนาะเพิ่นไปคลอดอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พี่น้อง
โดย บ่เฮ็ดเด้อลูกเอ้ยบ่ดื้อได้
แล้วเราก็โอ้ยเนาะ
นอนจ้ะ
อยากนอนไปจัก
เจ็บแขวกับปานนี้
มาเป็นอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้อันผัวเจ้าไปหาหยังนะเจ้าว่าเมื่อกี้
ไปหาหน่อไม้
หน่อไม้ไปแลกข้าวไปแลกอยู่ไส
หาเห็ด แม่น แลกนำเฮือนคนนี่แหละขอปันนำเพิ่น เพิ่นให้เฮาก็เอา
อันนี้ก็ไปแลกเอามาบ่เข้าอันนี้
โดยไปมื้อนี้แหละอันนี้ ไปรอบเช้า
ใช้หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้านำบ่
เฮ็ดอยู่ลุ่ม
อ๋อ
บางเทื่อก็เฮ็ดอยู่นี่ตำแจ่วตำ
นอนก็พากันนอนนี่บ่ได้มีมุ้งมีหยังบ่นี่
บ่
โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ย
สิซื้อก็มันพอแต่เงินจุบข้าวน้ำกินซื่อๆ
อันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดเรือนไผ่ติ
โดยเพิ่นเฮ็ดเฮือนไผ่แหละมาข้ออยู่แล้วเพิ่นละปะให้อยู่เสีย
โอ
ซำซามีบ่อนไป
โดย เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เร่ร่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่มีที่พักอาศัยอยู่ในสวนอ้อยสวนมัน พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ ไปอยู่สวนอ้อยจักปีนะเจ้าไปอยู่นี่
ก็บ่โดนได้2 เดือน3 เดือนนี่แหละช่วงปลูกอ้อยเมื่อกี้นี่แหละ
ไปเรื่อยๆบ่
โดย
อ๋อ โดยตะกี้ไปอยู่ไสนี่นะ
อยู่สวนอ้อยอยู่นำบ้านนำลุงไปหากินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
แต่ก็ยังบ่มี ของเป็นของเจ้าของเนาะ
โดยบ่มีหยัง
เฮือนชานเจ้าของบ่มีไร่นาตะกร้าบ่มี
โดย บ่มี
เพราะว่าเราก็อาศัยใหญ่มาอยู่นำย่าพี่น้อง แม่อยู่ฝั่งไทยพ่ออยู่ฝั่งลาวแต่ ติดต่อกับแม่บ่ได้เนาะพ่อก็บ่มีหยัง ละหงละเหงไปรถ บ่มีเสาหลักกันแหละก็ไปเลยพี่น้อง บัดมาทางผัวเจ้าก็บ่มีอีกพูนมูลมั่งทางผัวเจ้าก็เนาะ
บ่มี
โอ้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาซะ สิว่าจังใด ซะสะกล้วยมื้อนี้ข้อยสิช่วยเจ้าก่อน 100,000 กีบเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
ให้เจ้ากล้วยอวยพรให้เพิ่นในผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้ให้
โดยขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีให้ หาเงินการค้าการขายให้อยู่ดีมีแฮงให้ได้ตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดย ไว้ซื้อขนมให้หล่ากินเนาะ
โดย
สิว่าจังใดเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาซะสู้ๆเด้อสุกเด้อสู้ๆกับชีวิตเด้อ
โดย
ถ้าแม่เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ ติดต่อหาเราได้เด้อพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็อายุ20ปลายปีแล้ว
23
23ปี
23เข้านี่โดย
ชื่อสาวกล้วยปองประสงค์บ่
โป่งผสม
ปองประสม
โดย
โดย เราก็ ติดต่อแม่บ่ได้แม่เพิ่นอาจจะอยากติดต่ออยู่แต่ว่า เราก็ ยังติดต่อหากันบ่ได้แหละเนาะพี่น้องเนาะการสื่อสารมันก็
บ่เฮ็ดได้ลูกเอ้ย
อาจจะบ่มีหยังแต่ก่อน
โดย
เอาซะ อันสู้ๆเด้อสาวกล้วยเด้อสู้กับชีวิตเด้อเอาขอตัวค่อยขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อโดย
โดยขอบใจเด้อ โดยขอบใจหลายๆโดย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ได้สอบถาม เรื่องราวมันพี่น้องเอ้ย ก็ ว่าง่ายๆแล้วว่าง่ายแล้วก็เราเป็นลูกครึ่งอะไรเนาะ แม่เราอยู่ ฝั่งไทยเป็นคนไทย คนกรุงเทพมหานครแต่ว่ามีผัวเป็นคนลาว พอเราคลอดเราได้2 เดือน แล้วเพิ่นก็เอาเรามาปะไว้นำย่า พอที่นี่เราใหญ่มาฮอด15 ปี ย่าก็ตายปะอยู่นำน้าสาว แม่ก็อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ บ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ ในที่สุดก็ พ่อกับแม่เราก็ปะกันแล้วก็ไปไผไปมันก็เลยบ่ฮู้ แบบคือว่าง่ายคือใหญ่มานำแม่ย่าแล้วก็ใหญ่มานำพี่น้องใหญ่มานำน้าสาวชื่อแบบ บ่เห็นหน้าแม่เลยเนาะพ่อก็ ไปๆมาๆเพิ่นได้เมียใหม่แต่ตอนนี้ก็เลิกกันเพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันหั้นนะพ่อก็บ่มีหยัง ชีวิตเราก็รันทดมาตั้งแต่เกิดพี่น้องเอ้ยสำหรับสาวกล้วยแล้วเนาะ สำหรับแม่เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อเพิ่นก็ตามที่เพิ่นเว้าไปเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นคนกรุงเทพมหานครพี่น้อง ไปเกิดลาวไปคลอดลาวก็อยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ